ทำนายฝันเลขมงคล จะมากล่าวถึงเรื่องปีชง ปี 2567 มีปีนักษัตรอะไรบ้าง ปีชงที่ได้รับผลกระทบ 100% เป็นปีที่มีผลกระทบมากที่สุด คือปีนักษัตรจอ ปีชง นักษัตรจอ หรือคนที่เกิดปีพ.ศ.ดังต่อไปนี้ ควรฟังให้ดี ปี 2477 2489 2501 2513 2525 2537 2549 2561 ดวงชะตาตลอดปี 2567 ส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดปีนักษัตรจอ แนะนำให้ตั้งสติให้มั่น เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิต ทุกๆด้านให้มากเป็นพิเศษ คำแนะนำเบื้องต้น ควรถือศีลกินมังสวิรัติ และการปฏิบัติกรรมฐาน ปีชงร่วม เป็นปีที่มีผลกระทบน้อย คือปีนักษัตรมะโรง ฉลู มะแม ผู้ที่เกิดปีนักษัตรมะโรง คือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ.ดังต่อไปนี้ 2459 2471 2483 2495 2507 2519 2531 2543 2555 ผู้ที่เกิดปีนักษัตรฉลู หรือคนที่เกิดตรงกับปี พ.ศ. 2456 2468 2480 2492 2504 2516 2528 2540 2552 2564 ส่วนผู้ที่เกิดปีนักษัตรมะแม หรือคนที่เกิดตรงกับปี พ.ศ. 2462 2474 2486 2498 2510 2522 2534 2546 2558 ดวงชะตาตลอดปี 2567 จะส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกิดปีนักษัตร มะโรง ฉลู มะแม แนะนำให้ไปวัดทำบุญ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ไถ่ถอนชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลา